สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแจกสูตรนะครับ นี่ สูตรการรักษาเรื้อนสุนัขนะครับ ง่ายๆเลย คือตอนนี้หน้าร้อนนะครับ สุนัขก็จะมีความร้อนเหมือนกับเรานะครับ ก็คืออากาศร้อนก็จะคันนะครับจะชอบเกา แล้วจะทำให้เป็นเรื้อนได้ง่ายนะครับ เหมือนเจ้าลีโอนะครับ เราก็เลยต้องมาทำอย่างนี้ครับ ทำง่ายๆเลย ก็คือขาวๆที่เห็นอยู่ก็คือครีมนะครับ ครีมทาผิวครีมธรรมดานี่แหละครับ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ ส่วนเหลืองๆนี่ก็คือกำมะถันนะครับ กำมะถันเราไปซื้อมา ถ้าเกิดเขาแบ่งขายน้อยกว่านี้ก็ซื้อมานะครับ อันนี้ประมาณครึ่งโลนะประมาณ30 บาทนะครับ เราก็เอามาผสมให้มันเข้ากันนะครับ คนให้มันเข้ากันเลย จากนั้นเราก็นำไปทาตามผิวของน้องได้เลยนะครับ นี่ ประมาณอาทิตย์หนึ่งน้องก็จะดีขึ้นนะครับ ลองมาใช้ดูนะครับ